สวัสดีครับ เราพาขึ้นมาไหว้หลวงปู่ ข้างบนนะครับในในศาลา สังวราพิมลนะครับผม ครับโอ้โห สวยงามมากนะครับ นะครับ ชมความสวยความงามนะครับ นี่ นี่เป็นข้างบนนะครับผม จะมีองค์หลวงปู่ อยู่ตรงกลางนะครับผมสวยงามมากนะครับผม มีพระกริ่งขององค์หลวงปู่นะครับ นี่นะครับ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับใครอยาก ขอโชคขอลาภนะครับผม ขอบารมีองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ให้ทุกท่านมีโชคมีลาภบารมีองค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ขออนุญาตนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับผม นี่เป็นโต๊ะหมู่นะครับ นี่เป็นโต๊ะหมู่ อันนี้เป็นอัฐินะครับ ขององค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ใครมาที่วัด ประดู่ชิมพีแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับบางท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับ นี่นะครับขออนุญาตนะครับ เป็นพระอบที่ใส่อัฐิขององค์หลวงปู่นะครับที่สมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศร ท่าน สร้างถวายองค์หลวงปู่นะครับผม นี่นะครับ พาชมนะครับผมนี่นะครับคือประวัตินะครับผม นี่คือประวัตินะครับ สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับผม เชิญชมบรรยากาศนะครับ มีองค์พระสังกัจจายนะครับผม มีพระนาคปลกนะครับ ขออนุญาตนะครับองค์หลวงปู่ครับนี่คือรูปเหมือนองค์หลวงปู่นะครับ สวยสง่าบารมีนะครับ เรียนเชิญได้นะครับใครเป็นศิษย์องค์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับ ก็มากราบสักการะองค์หลวงปู่ได้นะครับผม ถ้ามาเทศกาลคนก็จะเยอะหน่อยนะครับวันนี้ผมมา วัน หยุดพอดีนะครับข้างๆนี้เป็นเสียง เรือนะครับเรือนักท่องเที่ยวนะครับผม เยอะมากนะครับช่วงนี้เรือนักท่องเที่ยวครับผม เห็นไหมครับ ความสวยความงามนะครับ นี่องค์พระพุทธชินราชนะครับผม ครับ จำนี่นะครับ สาธุขอบารมีองค์หลวงปู่โต๊ะ จงปกปักรักษาให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับผม สวัสดีครับ